ทำไมต้องหยีตาด้วยมันเสียบุคลิกของเราไปเลย มันทำให้เรานอนง่ายด้วยครับประเด็น กินง่ายครับ ฉีกซองนะครับกรอกลงปากเลยนะครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาไหมครับ
มีครับก็จะมีตาพร่ามัว จะมองไม่เห็นตัวหนังสือขาดความมั่นใจในตรงนี้ไปด้วย
เพ่งดูตัวหนังสือนะ
ต้องเพ่งดูค่ะแบบหยีตาดูเลยแบบเพื่อนก็เลยบอกว่าทำไมต้องหยีตาด้วยมันเสียบุคลิกของเราไปเลย แม่ก็แนะนำบอกว่าให้ไปตัดแว่นแล้วก็กินของที่มีประโยชน์ รู้สึกว่ามันกินง่ายแล้วมันมีรสชาติที่อร่อยช่วยในเรื่องบำรุงสายตาก็เลยแนะนำมาให้กินครับ
กินง่ายไหมครับ
กินง่ายครับ รสชาติอร่อยมากเลยครับ ฉีกซองนะครับกรอกลงปากเลยนะครับ จากช่วงหนึ่งนะครับที่ผมกินมันทำให้เรานอนง่ายด้วยครับประเด็นตาที่พร่ามัวก็รู้สึกว่าทำไมไม่หยีตาแล้ว เรากินแล้วมันก็ได้ทั้งความอร่อยแล้วก็ประโยชน์ผิวใสขึ้นด้วยครับประเด็นรู้สึกว่ามันจะสะดวกพกพาง่าย เวลาผมอาจจะแบบว่าเดินทางก็สามารถพกไปได้ทุกที่เลยครับรสชาติมันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับซึ่งแบบว่าได้กลิ่นของเบอร์รี่เต็มๆเลยครับถ้าชงใส่น้ำก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน